โอเคค่ะ สั่นดึบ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 ตลอดตอดค่ะ แต่ไม่ติด เมื่อกี้สั่นไปรอบนึงนะคะ คันเนี้ย แล้วมาดูจะฟุกไหม ติดไหม
ไม่
สั่นกิ้งรอบเดียว มีเบ็ดกี่อัน
มีตัวเดียว
เว้ย
ตัวเป็นตัวเดียว
น้อย น้อยไป
ทางสว่าง น่าลุ้น อันสามก็น่าลุ้น
แต่เบาแหวงเนี่ย
เออ
โฟมใหญ่ไปเบา
นี่เลย
ปากมันเลย เปลี่ยนเงี้ยเปลี่ยนเงี้ย ต่อตุ๊ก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 ตลอดเด้ เปิดเบรกก็
เออ
หวานซะ
ใส่แล้วมั้งเนี่ย
ฮะ ติดเหรอ
อืม โอ้โห
ดูหาทางยวง เอาไว้ก่อนเอาอันนี้ก่อนไหม
มาหมดเลย
เออ ตึกตึกแต่ไม่ติดเนาะ
อืม อีกแล้วหนึ่งอันดูทรงแล้ว
ขีดเอาตอนตีไหม
ไม่อยู่ก่อน ออดไว้ก่อน ตะโกครับตะโก
ตะโกกไซส์งามๆ เก่ง
เหยื่อสูตรพิเศษ ใช่หาแล้วมาปิด
เก่งค่ะ
หาเป็ดบอกที
มาแล้วค่ะ ปลาน้อยสาวแม่บ้านมาแล้วค่ะอีเสนอปลา นี่ค่ะ เอาตี <laughs> มาแล้วค่ะตะเพียนไซส์สวยๆค่ะ ค่ะ
นี่เอามาค่ะ โอ้ยสาวแม่บ้านได้แล
สาวแม่บ้าน้มาแล้วค่ะ
ว อื ม เยี่ยมมากปลายังละค่ะ
กะละมังค่ะ งามๆ
สุดยอด
ขอฝากไว้ไหม
โอเคค่ะ
ดูค่ะ
<laughs> แม่บ้านใส่ห้าเป็นไงเนาะ
นี่ค่ะ แม่ม
<laughs>
ด ลุยต่อค่ะลุยต่อค่ะ เปียกแล้วค่ะ
เบิ้งหมายด้วยค่ะ เบิ้งหมาย
ไม้งามๆ
หมายนี่เบิ้งเบิ้งมาจากใดก่อนเนี่ยหมายเนี่ย
Girl.
<laughs> หมายนี่ถามจากกูพี่กูค่ะ พี่กู พี่กูเกิลค่ะ
ทำจาก Google
อันหมายอันเขาว่านั่นบ่เคยได้ย้อนดอกปลาบ่กินจักตัว
ต้องหาเอา
อืม
เขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่าน่ะนะว่าได้หลายหลายไปกับบ่ได้จักตัว
ไอ้เนี่ยทำไมเจ้าของ ยิงหนึ่งค่ะ มันเลย เราไปดูกันนะ เธอมาหยอกแล้วเธอก็หายไป
เลยปิดกล้องเลย บอกแล้วว่าคันนี้แม่ง
วันหลังก็ลงจากกันเลย
เออ
เมื่อกี้ตอดค่ะ ตุกตุก เธอตอดแล้วหายใช่ไหม ขั้นที่สองนะคะ ตอดตุกตุก ครับ ยายเหรอ เอา เอาวัดแล้วค่ะ ว่าไง มาแล้วค่ะ มาเป็นครูเลยค่ะ โอ้ ตะเพียนค่ะ ตะเพียน
ตะเพียนน้อย ไม่น้อยนะ
ไซส์งามอยู่นะคะ ไซส์งามอยู่ค่ะ
จัดไปหนึ่งตัว
<laughs>
เปิดวิธีฆ่าปลาครับคือการจับกดน้ำ
โอเคค่ะ เรามาลุ้นกันต่อค่ะ เอาค่ะ เอาค่ะ เอา
อันเทศว่าเป็นที่หลังเอิญเด้อ
หลุดจริงเปล่า ไม่หลุดเลยไม่หลุดไม่หลุด
<laughs> ว้าย กูตายโทษนะคะ สาวแม่บ้านห้องวักวักเลย
เบาๆครับเบา
ต้อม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 
แนวตักกระบอกมาเนาะโอ้ย
ต้อมต้อมไอ้เย้
ตะโกกตะโกกมันล้อมมันล้อแล้ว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 
มาแล้ ว อารมณ์มานาน ไปเบิ้งใกล้ๆนะคะ
เจอเจอ
รอยต่างหุ่ง
ลุย
บ่หลุดเหรอ
อร่อย
รวยรวยรวย
อร่อย
กินแบบเทพๆก็ปากบน
<laughs> เกาะปากบนลงล่างเลยนะคะ
อุ้ยเบ็ดงอเลย
ฮะ โอ
ติดอะไรแน่ๆเลย
้
ตัวที่สิบแปดครับ ตะโกก ตัวสวยๆ
อ้าว
ไอ้ที่หลุดไปด้วย
จับกดน้ำอีกแล้ว
เอาละปลากดน้ำ
เฮ้ย โอเคค่ะ
เรียบร้อย
บอกแล้วว่าขั้นที่สอง
รุ้นต่อค่ะรุ้นต่อค่ะเงาเงาค่ะ
มันก็โอเคเนาะ เบ็ดอันเนี้ย มันต้องเศร้ากับแรงว่ะเห็นว่า กระตุกกระตุก
โอ้ยตัวนั่นแหละตัวนั่นแหละ
เบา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 โอ
โอ้ ห้าโล้ห้าโล ต้นตัวต้นตัวต้นตัวมาพี่ ตัวห้าโลห้าโล สู้สู้ตั้มสู้สู้อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวลงไปเต้นเชียร์
ระวังนะครับระวัง
ลงไปอุ้มลงไปอุ้ม เอาเอาเบ็ดนี่บ่
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน
ไม่ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง เอาขึ้นเลยขึ้นได้ขึ้นเลย ไม่ต้องเลี้ยงมันแล้วรุ่นเนี้ยโอ้โห
เบาๆครับเบาๆ
สู้สู้ตั้ม
อ้าวอ้าวอ้าวแม่บ้านสายห้าเว้ยแม่บ้านสายห้าบางปลาบางปลา
หัวใจสิวายค่ะ กระชังก็ไม่เอามาเนาะ โอ้ยน้องไปเบิ่งตัวไอ้น้องไปเบิ่งตัวน้องล็อกมาดิน้อง
โอ้ โอ้ยปลาใหญ่ค่ะปลาใหญ่ นี่แม่เสียวขึ้นได้มันเนี่ยกระซังบ่ได้พักกันเอามา
วิ่งไปยืมเขาเขามีไหมวะ โอ้ยไปก็ไม่กล้าจับไปไหนได้ วัดสวาย
ตาสวายเหรอ
ไปยืมที่ตักเขาไหม วิ่งไม่ไกลเท่าไหร่นะ ไม่ไกลแค่นี้ ใช่เหรอป้องไม่ใช่สวาย อย่าวิ่งเลยแป๊บเดียว อย่าเพิ่งนะ
อุ้ยมี ตัวเบลอเลยอ่ะโอ้ ไหนครับปลาอยู่ไหน เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ให้มันไปนู่นให้มันอยู่นี่
เอาถังตักเอาได้ไหม
โอ้ย ไปยังค่ะ
อีมีจะลงไปเอาไหม เอ้ไอ้หนิงจับ
ปลาอะไรปะโอ้ตาดำ
ใช่เหรอ มันเหมือนปลาไอ้นี่เลยมี
ปลาปลากระดำหรือปลาเพี้ย เนาะ อันนี้เอาไงอ่ะ อุ้ยเริ่มออดแล้ว
เริ่มอ่อนแล้วหนิงไปจับคันหนิงหนิงจับดีๆด้วยล่ะ โอ้ยรุ่นค่ะรุ่นโอ้โอ้ยตายตายตาย
เอาหมวกเขาไปเอาปะ
อย่าหลุดนะคะอย่าหลุดเด้อ
อู้ลูกหลานพอได้เด้อ
เอาละค่ะลงลงไปเอาแล้วค่ะต้องต้องลงไปตอนเพื่อนค่ะ โอ้ยตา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 ยเอาได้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 ค่ะโอ้ยซกซกค่ะซกซกมันมาเด้อ อืม
เองก็ขึ้นเองอ่ะ
ขึ้นตรงไหนวะ
ถ้าถ้าล้อเลาะไปพุ่น ว่าได้บ่ ให้มีวางเบียดบ่ต้อม
ไม่ต้องวางไม่ต้องวาง
ไม่ต้องวางถือไว้ถือไว้มีขึ้นได้ไหม
ต้องวางใช่ไหม
ต้องต้องให้รับไหมครับ เอาไงวะ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม อุ้ย ปลาใหญ่ค่ะปลาใหญ่เอาดูจะขึ้นได้ไหมทางก็ชัน อึ๊บอึ๊บ ระวังนะระวังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ได้แล้วค่ะได้แล
เดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นโคกเขา
ไปไปเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวถอยถอย
ถอยค่ะถอยค่ะ โอ้ยจิเป็นลมค่ะจิเป็นลม พี่อ้อมได้แล้ว
อีตัวนั่นแน่เลยตัวที่เขาขึ้นมาเนี่ยโอ้
ขอบคุณค่ะรอบนาอันลูกหลานสิเอาก้อยเนื้อกับอันเหล่าขาวมาให้ค่ะให้อีหลีค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
เอ้ยค่ะ
ยี่สกยักษ์ <laughs> ต้องมี
โอ้
กิโลอะกิโล
ต้องมีเจ็ดโล
บ้า สุด ไอ้น้องจากนาที
สี่
วะ อืม
เอาเลยว่า
ไปไหม
ไปบันอันอันผู้เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็บอกอ่ะเมื่อเมื่อเมื่อพอแล้วพอแล้วสัน
พอแล้ววันนี้
โอ้เป็นไงค่ะสามแม่บ้าน
ตัวที่มันตีขึ้นมาแล้วนะ มาแบบใจ
รุ่นกันรุ่นนะคะ
ใจน้อยใจใหญ่แล้วค่ะญาติมันหลุด หนักค่ะ ไงก็สาวแม่บ้านบอกค่ะ
ใหญ่ค่ะใหญ่เบิ้งเบิ้งผู้ภาคข้างหลังเบิ้งผู้ภาคข้างหลัง
เพราะว่าน้ำทะเล รุ่นกันค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ ปลาที่เขาได้นี่ค่ะ ตัวใหญ่แล้วก็ ในถังค่ะ นี่ สรุปผลเมื่อนี้ที่เขาได้นะคะปลาตะโกก ปลาควิล่ามปลากระมังค่ะ
ตะเพียนด้วยค่ะ
ตะเพียนด้วยค่ะ
ปลาเล็กปลาน้อย
เมื่อนี้เขาไปเทสไม้ซื่อๆได้ค่ะยังไม่ได้เอาจริง เทสไม้แบบมันค่ะ กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องนักสู้คนหลังเขาหนุ่มโรงงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ